สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวลามาเปิด อ่าวิดีโอที่ อ่าแหนมเมืองเนาะพี่น้องของร้านอาหารเวียดนามแต่ว่ามาเบิ่งประวัติศาสตร์ของลุงโฮจิมินห์เนาะพี่น้องอยู่ อยู่ห้างนี่เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่อืม ห้างนี่เป็นห้าง อันนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เล่าเรื่องประวัติ ประวัติความเป็นมาของ ลุงโฮจิมินห์เนาะพี่น้องเนี่ย เพิ่นสิเอามาโชว์ในในห้างเลยเนาะในห้างในอันนี้เลย เนี่ย ตั้งแต่สมัยลุงโฮจิมินห์ ยังเป็น หนุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยอืม มีภาพเล่าเรื่องความเป็นมาเนาะ ของลุงโฮจิมินห์พี่น้อง ก็คืออันนี้เป็นร้านอาหารเวียดนามเด้อทุกคน นี่ เป็นร้านอาหารของเวียดนามพี่น้อง บ่าวลาก็ได้มีโอกาสมากิน ในร้านอาหารของเวียดนามเนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งรอบๆห้างเนาะ ห้างนี้ก็มีอยู่สองชั้นพี่น้องเอ้ย สองชั้นเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นขายของ อ่าของฟงของฝากได้นะครับนี่มีไวน์ขวดละเป็นพันหลายพันก็มีครับ มีขนมขนมของฝากเยอะแยะมากมายครับ ก็จัดได้ว่าเป็นห้าง ห้างหรูเลยเลยพี่น้องเอ้ย เป็นร้านอาหารประมาณสองชั้นเนาะพี่น้อง อาหาร เรียบหรูนะครับของเป็นแหนมครับเป็นแหนมอาหารเป็นแหนม มีหลายๆอย่างมีแหนมมี อ่าแป้งนะแป้งบางๆนะครับที่เขามาพันกับผัก กับอะไรก็ผสมกันหลายอย่างครับ ก็อร่อยดีครับอร่อยดี <coughs> แต่ราคาก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ ราคาก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ มีลายทรงลายเซ็นของ ท่านโฮจิมินห์นะพี่น้องสมัย ตอนท่านยังเป็นหนุ่มๆนะพี่น้องนะ ลุงโฮจิมินห์ก็ ประวัติ เป็นของ ชาวเวียดนามนะพี่น้องนะ ประธานโฮจิมินห์ ฉลองครบรอบวันเกิดนะพี่น้อง อืม ประวัติมีตั้งเยอะมากมายนะครับนี่ ของลุงโฮจิมินห์นะครับ ด้านในก็มีนะ ส่วนภาพนี้ <laughs> อ่าภาพนี้ก็ประธานโฮจิมินห์ลงนามในพระราชดำริกาประกาศใช้รัฐธรรมนูญสังคมนิยมฉบับแรกของประเทศณทำเนียบประธานาธิบดีวันที่หนึ่งที่หนึ่งมกราคมปีหนึ่งเก้าหกศูนย์นะครับ ประวัติมีเยอะแยะเลยครับ โอ้ นี่คือรวบรวบรวมประวัติของ ประเทศเวียดนามของคนสำคัญสำคัญของเวียดนามมาเลยนะครับเนี่ย เบิ่งที่ละพี่น้องเลย สมัยเพิ่นที่ยังเป็นหนุ่มๆเนาะ ประธานโฮจิมินห์นี่ภาพนี้ มอบเหรียญเกียรติยศให้แก่ท่านทหารที่สร้างผลงานโดดเด่นในยุคการ เดียนเบียนฟูพี่น้องเอ้ย ด้านนี้ก็มีพี่น้อง โอ้โหแสดงว่า คนเวียดนามนี่เขารัก ลุงโฮจิมินห์มากๆเลยนะครับเนี่ยขนาดมาสร้างร้านอาหารที่ประเทศไทยยัง ยัง เอาประวัติของท่านมา แบบยกยกชุดเลยนะครับเนี่ย เนี่ย นี่มีนายกไทยก็มาเยี่ยมยามนะครับ มาเปิดให้ชมเลยนะครับ มีหนังสือหนังสือด้วยนะครับ นั่นในลุงโฮจิมินห์ครับ นี่ มีหนังสือหนังสือ ของเวียดนามนะครับนี่ โฮจิมินห์สัญลักษณ์แห่งยุคสมัย สะพานเชื่อมมิตรภาพเวียดนามไทยพี่น้อง เบิ่งภาพพี่น้องนะ เราเดินทั้งวันน่ะพี่น้อง เยอะมากประวัติของลุงโฮจิมินห์กับ ชาวเวียดนามนะพี่น้อง อันนี้อันนี้อยู่ประเทศไทยนะครับ ผู้นำสร้างประเทศ และปกป้องราชอาณาจักรราชเอกราชของชาติ นี่ลุงโฮจิมินห์ ประเทศชาติและรัฐบาลก็ยัง คงระลึกถึงพี่น้องประชาชนเสมอ นั่นคือใจมนุษย์ คือธรรมชาติ และคือความผูกพันเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ประธานโฮจิมินห์อวยพรปีใหม่ให้แก่ประชาชนในปีคศหนึ่งเก้าสี่หก นี่ครับ กลุ่มเยาวชนชาวเวียดนาม ต่างประเทศช่วยรัก ด้วยรักและเคารพ ลุงโฮพี่น้อง ยิ่งใหญ่มาก ธงชาติ นี่ครับ ก็โอเคประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวหล้ากับพาพี่น้องมาเบิ่งประมาณนี้นะพี่น้องเด้อนี่ เอ่อโซไอ้ร้านอาหารของ ชาวเวียดนามนะครับที่มาเปิดที่ประเทศไทยนะครับแต่ว่ายกประวัติศาสตร์ของ คนสำคัญสำคัญของเวียดนามเอามาไว้แบบ เยอะมากครับเยอะมากต้องเดินอ่านทั้งวันนะครับ ที่แหนมเมืองนะครับห้างห้างแหนมเมืองครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเด้อที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวหล้าอินไทยแลนด์เนี่ยนะพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับ